วัดโบสถ์หลวงพ่อโตตำบลบางกระบืออำเภอสามโคกประทุมนะครับสำหรับคืนวันพรุ่งนี้
ไอ้ชัยสุริยะ มันกล้ามาก แค่จับหญิงมาเป็นนางเฉลย ชาตินี้ทั้งชาติหญิงจะไม่มีวันรักคนอย่างมันเลย นี่พี่ พี่แต่งตัวอะไรเนี่ยฮะ
เอานางกำนันไงผู้หญิง
กำนันอะไร
เบื่อชะมัดเลย ไม่อยากอยู่ที่นี่อยากกลับแผ่นดินของเราอะ
หญิงก็ไม่อยากอยู่เหมือนกัน แต่ทำไงได้ ในเมื่อจับเป็นนางเฉลยแล้วนี่
เปล
เฮ้ย
เฮ้ย
เปลขยี
หญิงถ้ามีโอกาสฆ่ามัน
มาแล้วครับ
หลับยังจ้าเปลขยี
ทิ้งเลยนะ นอนก่อนเลยง่วงนอน
พี่ชาย
แล้วตกปูนอนแล้ว
สุริยะมาหาใช่เปลขยี
อย่า อย่าให้เขารู้ตัวนะ
ไอ้คะ
รู้ไหม
เปล
หญิงนอนเลย
เปลขยีจ๋า
เตรียมพร้อม
นอนก่อนนะ นอนแล้วนะ
เปล
เดี๋ยวหม่อมฉันนอนใกล้ ๆ เลยอืมโอ้
นอนเลยนอนเลยเร็ว
นอนด้วย
เปลเปลถึงแล้วเรือนหอเปลขยีอยู่ข้างใน เข้าไปหาเลย เดี๋ยวเราปิดประตูด้วย มีคนมาแอบดู
อ่ะเฮ้ยไม่นะมึงไม่เข้าห้องไปล่ะ
เจ้าปิดตะปูอะ
ประตู
ตะจู
มึงเมาไว้เนี่ย
เมา
ไหวไหมเนี่ยมึงอะ
เปลขยี
เมากูก็นอนได้
อืม นอนอยู่ข้างบนนู้นเปลวขยี นอนซะสูงเลย
เอันนี้ว่าเดี๋ยวเจาะรูดูเดียวเอาไหม
อุ้ย
เจาะเจาะเนี่ย
เออเออ
แก้วเดียวทำไมมึนขนาดนี้วะเนี่ยเปลว
เออ
อืม
โอ้ยโอ้โห แม่ โอ้ย เมื่อกี้ฝันนะสิ โอ้โห เห็นเลยเต็มเต็มๆเลย เห็นเลขเด็ดเลยงวดหน้า ศูนย์หนึ่งศูนย์โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวงวดหน้าจะแทงดีกว่า ศูนย์หนึ่งศูนย์
เดี๋ยวกูเจาะรูดูเบาๆนะมึงอะ เฮ้ยอยู่ในห้องแล้ว
เปลว
อุ๊ยเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ไม่ธรรมดาเลยฝันอีกรอบ ฝันรอบสองแม่ ฝันว่าตูดจะตกนะ โบราณเขาว่าจะมีผัวเป็นตัวเป็นตนแน่ๆเลย
เสียงใครอะเสียงใครอืม
เฮ้ย
ไม่มีใคร
ไอ้ไม่ได้
เปลว
ไม่ได้เสียงเสียง
เปลวขยีจ๋าหลับแล้วเหรอ พี่มาแล้วเปลวขยี พี่ตั้งใจมาหาเปลวขยีเลยนะเนี่ย ขาอยู่ไหนเนี่ย เจอแล้ว
อะไรแล้วแล้วเริ่มแล้วเว้ย เริ่มแล้ว
มันนอนอะไรข้างล่างวะเนี่ย
อันนี้
โอ้โหเท้าดำปีเลย
ทีตั้งเยอะแยะไม่ดูไปดู
อืมเอาเปลววันนี้พี่มาที่เนี่ย พี่ตั้งใจนะว่า พี่จะมาขอกอดเปลวขยี ได้ไหมจ๊ะเพราะว่ายังไงนะ เดี๋ยวเราต้องได้แต่งงานกันเราต้องเป็นผัวเมียกันอยู่แล้ว แต่วันนี้พี่ต้องกินเหล้าเพื่อเปลวขยีเลย เพราะว่าพี่อะไม่กล้าบอกเปลวขยีว่าพี่รักเปลวขยี มาลุกขึ้นมาเร็วเปลว
อะแล้วจับมือแล้ว เดี๋ยวที่จะทำอะไรวะ เฮ้ย
พี่ขอขอจับหน่อยแล้วกัน
เฮ้ย เอาแล้ว
ก่อนจะกอดพี่ขอจับหน่อยแล้วกัน
จะจับแล้วไอ้ไม่ทาจะจับแล้วเว้ย
ได้ไหม ได้ใช่ไหมจ๊ะเปลวขยี
เอาแล้ว
อะยักหน้า ยักหน้าแปลว่าได้
เอ๊ะ อ่าเอาแล้ววะ
พี่จับเลย
ดูที่จะจับตรงไหน อืมอันนี้เอาแล้วเอาแล้วเออจะจะจะทำมือหน้ากลัวซะด้วยอืม
ไม่รู้เรื่องเลยเหรอเนี่ยหลับเป็นตาย
จับสักทีเชียจับไปจ้าอืมเออ
มากเข้าไว้
ปะโถ
จับได้แล้ว
ทีตั้งเยอะตั้งแยะไม่จับ ไปจับมือ
เออมา
จับมือเหรอ
เออ
อุ้ยทำไมไม่จับโมะ
อืมโมอะไร
นี่โมโตจังอ่ะ
มึงรู้ได้ไงมันอยู่ในห้อง
จับ
เห็นนี่
จับไม่ได้หรอกโม่
ทำไมอะ
โม่เปียก ฝนตกเปียก
ฝนมันตก
โอ้ตอนเปียกจริงๆต้องจับ
นู่นน่ะจับไม่ได้
มึงทำไม
จะเอาพัดไปพัดให้มัน
ฝนตก
ตัวมันได้แห้งเป็นหวัดนะ
ตั้ง
มันฮัชิวนะ
ตรงตัวไว้นะจ๊ะเปลวขยีเดี๋ยวพี่ พี่จะกอดแล้วนะเปลวขยีจะกอดแน่นๆให้หายคิดถึงเลยหนึ่ง
จะก่อนแล้วจะก่อนแล้ว
สองสามให้พี่กอดหน่อยนะจ๊ะเปลวอ่ะ
เฮ้ยกูว่าไม่ได้เรื่องว่ะ
ขอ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 
อ่ะ
ขอดูมั่งได้ปะ
หญิงเอาหญิง
เปลวขยี
นี่ อะไร
ดูมั่งได้ปะเนี่ย
เขินพี่ทำไมเนี่ย
เบาๆ
ได้ปะเนี่ย
มึงจะดูมึงก็ไปเจาะรูอื่นดูหนู
ไหแค่หุ่นรูเดียวแรงหวง เจาะรูใหม่ก็ได้ เจาะต่ำกว่าไหนยืนดูไม่ถึงหรอกอีรูนี่ทำไมดังบุดขอดูหน่อย
โอ้โห
อืม
เป็นไง เป็นไงมั่ง
สงสัยไปจูไปไปเจาะอีรูข้างห้องน้ำซะแล้ว
ทำไมอ่ะ
เหม็นขี้จ้ะต้องย้ายรูมองไม่เห็นด้วยอีรูเนี่ยระฆังบังอ่ะ เออ เฮ้ย แม่โว้ยได้หวยตัวหนึ่งวะ
เห็นเลขอะไร
ศูนย์ตัวเดียว
โอ้
เออ
ทองแดงนี่หว่า
มันไม่ทองแดงด้วยมีแต่ศูนย์ตัวเดียวอะ
อ๋ออ้าวแล้วกูคิดไปถึงไหนแล้วเนี่ย
เจ็บหายพิการนะมึงอะมีศูนย์ตัวเดียวเองมีศูนย์ตัวเดียว
มึงเมาแล้วตาฝาด
ตรงไหน
องหญิงจืดจริงองหญิง
เนี่ย
แง่มาเห็นปะวะ
ใครทำซูชิหล่นตรงนี้วะ
นอนดีๆเดี๋ยวเขาเห็นปลาดิบ
จะเห็นได้ยังไงล่ะ
ที่มึงซื้อมากินน่ะ
เปลไม่ต้องเขินพี่หรอก ยังไงเราต้องได้แต่งงานกันอยู่แล้ว วันนี้พี่ก็จะมาบอกความในใจให้เปลวขยีได้รู้เท่านั้นเองลุกขึ้นมาเปลวขยีลุกขึ้นมาเร็ว.